สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพย์วารีราชินีพระจันทร์กับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤษภาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะคะ เราเริ่มต้นที่เรื่องการเงินการงานของชาวกุมกันนะคะ ได้ไพ่หก ดาบ ราชาไม้เท้าค่ะ ราชินีเหรียญ สี่ไม้เท้า แฮงแมน สาม เหรียญ แล้วก็จบลงด้วยหกถ้วย ทั้งหมดทั้งมวลเลย ทั้ง เอ่อ เราจะเห็นด้วยว่าสภาพ สภาพของ ของ ภาพไพ่โดยรวมนะคะ มันจะมีหลายใบที่บอกให้รู้ว่ามีเรื่องติดขัด มีเรื่องที่มันนิ่งๆ แช่ๆอยู่ แต่มันก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่มีงานทำนะคะ แล้ว เอ่อ รองานอยู่นะคะ ยังคงต้องรอต่อไปในรอบสัปดาห์นี้นะคะ บางทีเขาก็อาจจะเรียกสัมภาษณ์มา แต่เขายังไม่ตกลงนะคะ หรือ อ่า ตกลงกันแล้วแหละ พร้อมที่จะเริ่มงานแล้ว แต่มันก็ยังไม่ใช่ระยะเวลา และยังรอยังติดขัดอยู่นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ บอกว่าคุณจะได้พบเจอกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็กำลังหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำ ทำให้ตัวเองเนี่ยมั่นใจมากขึ้นที่จะที่จะมี อ่า มั่นใจมากขึ้นใน ในความอุดมสมบูรณ์ ในความมั่นคงเป็นรากฐานของชีวิตอะนะคะ หาที่ที่มั่นคงอยู่นะว่าอย่างนั้นเถอะ บางคนหาบ้าน อ่า บางคนอยากได้บ้าน อยากได้ที่ที่มั่นคง อยากได้ที่อยู่ที่มั่นคงนะคะ เพราะเหนื่อยกับการเดินทางใช่ไหม อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะ แต่ก็บางคนก็อยากที่จะได้การงานที่มั่นคงนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังหาอะไรอยู่ สิ่งที่คุณหานั้นนะคะ จะ ติดขัดค้างคายังคงต้องหาต่อไปในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องการเงินการทองมันยังมี รายรับเข้ามาอยู่นะ ก็ยังเห็นว่ามันมีสามเหรียญ แล้วก็ยังมีราชินีถือเหรียญนะคะ นี่เป็นแบ็คที่แบบผลักดันเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินการทองเนี่ยยังไม่แย่ ถ้าเกิดบอกว่าเอาตกงาน ตกงานแล้วไม่มีรายรับเข้ามาเลยนะคะ ก็จะมีสตรีนะคะ จะมีเพศหญิงเนี่ยคอย อ่า คอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ สตรีอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน ก็ใครที่ตกงานวันนี้ อ่า อาจจะเป็นคู่ครองคนรักนะคะ อ่า ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะ เพราะว่า ด้าน ด้านข้างเนี่ยก็จะมีราชาไม้เท้าด้วยนะคะ เพศ วันนี้เพศชายจะช่วยเหลือเรื่องการงาน เพศหญิงช่วยเหลือเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเข้าหาให้ถูกทางนะ ว่าจริงๆแล้วเราต้องการเรื่องการเงินหรือการงาน ถ้า อ่า เข้าหากับเพื่อนเก่าๆ connection เก่าๆนะคะ อ่า เพื่อน เพื่อนฝูงเก่าๆเนี่ย อยากขอความช่วยเหลือในเรื่องของโอกาสในหน้าที่การงานให้วิ่งไปหาเพื่อนผู้ชาย อ่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนในเรื่องของเงินทอง ให้วิ่งเข้าหาญาติ ผู้หญิงนะคะ ญาติที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นคุณแม่หรือพี่สาวนะคะ จะได้อุปถัมภ์เรื่องของการเงินการทองนะ แล้วก็เจ้านายผู้หญิงนะคะ เจ้านายผู้หญิงเนี่ยจะ อ่า จะสามารถต่อรองในเรื่องเงินทองแล้วเกิดประโยชน์สูงกับคุณนะคะ ดีกว่าเจ้านายผู้ชาย อ่า ถ้าอันนี้อ้นเปรียบเทียบภาพไพ่อะนะ ว่า โอกาสของคุณเนี่ย โอกาสดีๆเนี่ยจะมาจากทาง ทางฝั่งหญิง ทางเพศหญิง ตลอดจนเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในเรื่องเงินทอง แต่ถ้าเป็นผู้ชายจะพิจารณาเยอะ เงื่อนไขเยอะ ข้อแม้เยอะ ถามว่าผู้หญิงมีเงื่อนไขไหม มันก็มีนะ สามเหรียญเนี่ยมันมาพร้อมเงื่อนไขอยู่แล้ว แต่ว่าเงื่อนไขนั้นนะ เขาจะพิจารณาจากความสามารถของคุณ ซึ่งคุณมีพอนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุด เอ่อ บุคลิกภาพ ความ friendly ความ เอ่อ ความ ความเป็นมิตรไมตรี อัธยาศัยไมตรีนะคะ ของคุณเนี่ย แสดงโชว์ความยิ้มแย้ม ความเป็นกันเองอะไรแบบให้เต็มที่นะคะ ก็เรียกว่ามีเสน่ห์ ตรงไหนให้ดึงออกมาใช้นะคะ ซึ่งเสน่ห์ของเรามันก็มาจากอะไร คำพูดคำจาการ present นะคะ ตรงนี้นะคะ พอเวลาใช้แล้วจะ อ่า จะช่วยสานต่อในเรื่องของการเงินการงานได้ดีนะคะ ยังมีเรื่องที่ คนทำงานนะ คนทำงานที่ อ่า เป็นคนทำงาน บริษัททำงานออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องต่อรองเยอะ นะคะ ต้อง ต้องต่อรองเยอะ ต้องประชุมบ่อย แล้วก็ยังไม่เคาะสักที ยังไม่สรุปสักทีว่า เอ่อ ที่สุดแล้วสุดท้ายปลายทางแล้วจะ จะเอายังไงนะคะ การงานมันก็เลยต้องติดขัดอยู่ เดินไปอย่างยากลำบากนะคะ รันงานไปอย่างยากลำบาก เพราะว่า ต่อให้มีคำสั่งให้ทำอะไรบางอย่าง ก็เหมือนกับว่าทำไปได้คืบหน้าทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ลูกค้าเองอย่างเงี้ย บางทียังไม่ final มาให้นะ ว่า ว่าจะเลือกอะไร ว่าจะเอาอะไร ว่าจะตัดสินใจอะไร เพราะว่าสามเหรียญเนี่ยมันอยู่ระหว่าง การต่อรองราคา ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าการงานของคุณติดขัด ลองปรับราคาใหม่นะคะ ถ้าถูกลงได้ถูกลงมาอีกนะ แล้วเขาจะเร่งการตัดสินใจมากขึ้น วันนี้เป็นเรื่องของราคาที่สูงเกินไป ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับค้าขาย มีสินค้ามีของจะเอาไปขายแล้ว รู้สึกว่าเขาไม่ตัดสินใจสักที เขาไม่เลือกเราสักทีนะคะ อาจจะมีการประมูลการแข่งขันเสนออยู่นั่นแหละ แล้วก็ค้างเอาไว้พักเอาไว้เบรกดองเรื่องของเราเอาไว้ก็ใช้ความสัมพันธ์ให้ดีค่ะ ใช้ connection ของเรานะ สอบถาม คุยคุยแยบแยบลงไปบ้างนะคะ แล้วก็ dump ราคาลงมา แต่ว่าอย่าทำให้ตัวเองเสียเปรียบนะ เออ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าพอที่ ถ้าเกิดว่าพอที่จะ อ่า ลดราคาลงได้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าที่จะจ่ายเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้อาการคิดมากคิดเยอะขี้เหนียวของเขาอ่ะ อ่า อ่า คลี่คลายลงแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ คุณก็ต้องยื่นเงื่อนไขที่คุณสมประโยชน์กันนะนะ คุณ อ่า ลดแต่มีข้อแม้ว่าแบบนั้นแบบนี้อะไรก็ว่าไปนะคะ เอาล่ะก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง อ่า เรื่องของความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ใบแรกจับมาได้ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ต่อมาก็ได้ แปดถ้วยนะคะ สองไม้เท้าค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ สี่เหรียญค่ะ The Star จบลงด้วยราชาถ้วยนะคะ วันนี้พอ อ่า เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเป็นภาพไพ่ใบแรกเนี่ย เวลาทะเลาะกันน่ะ มันมีแต่คนที่ห่วงว่า ห่วงว่าจะปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง ห่วงว่าใครจะผิดใครจะถูกนะคะ อันนี้มันเป็นภาพ อ่า เจ็ดไม้เท้ามันเป็นภาพของการ save ตัวเอง เจ อ่า แล้วก็ สี่เหรียญ อ่า สี่เหรียญก็ keyword มันก็คือการ save นะ ปกป้องพิทักษ์นะ พิทักษ์อะไร พิทักษ์ตัวเอง พิทักษ์ทรัพย์สินเงินทอง พิทักษ์อีโก้ของตัวเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นภาพเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนี่หมายถึงวิมานในอากาศ ความ เอ่อ ทะเลาะกันจนไม่รู้ว่าจะทะเลาะเรื่องอะไรมันฟุ้งไปหมดนะคะ หรือความคิดมาก ความกังวลใจ วันนี้ต้องดูว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ ถ้ามีปัญหาในเรื่องที่ว่าคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า อ่า ถ้าเอาคำถามนี้ก่อนนะ ถ้าคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า ในภาพไพ่บอกว่า ไม่ได้มี มันเป็นความฟุ้งซ่านของคุณเอง คุณคิดเยอะไปเองนะ แล้วก็เรื่องที่ทะเลาะกันนะคะ เอ่อ หลายๆเรื่องก็เป็นเพราะความฟุ้งซ่านของตัวเองนะคะ เป็นเพราะ เพราะอาการคิดมากของคุณเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องที่จะต้องแก้ก็คือจิตใจคุณมันไม่ปลอดโปร่งแจ่มใสนะคะ แปดถ้วยเนี่ยมันไม่ปลอดโปร่งอยู่แล้ว มันจะเป็นอาการเศร้าๆเครียดๆนะคะ แล้วก็บางทียังไม่มีใครว่าว่าเราผิดอ่ะ เราก็รีบชิงปกป้องตัวเองซะก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ร้อนตัวเป็นแบบนั้นนะคะ ก็อาการพวกนี้เนี่ยมัน มันจะ มันจะเป็นก็ต่อเมื่อเวลาที่เราขาดการยอมรับ เรารู้สึกไม่ภูมิใจตัวเอง สามีภรรยาเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเรา ไม่ภูมิใจในตัวเอง เรารู้สึกไม่เคลียร์ไม่คลี่คลายนะคะ ก็เกิดปัญหาแล้วแหละนะคะ ฟังอะไรไปก็ผิดหู ฟังอะไรก็เข้าใจไปเอง แล้วฟังอะไรก็ ก็ผิดพลาดไปหมดนะคะ ปัญหาส่วนหนึ่งวันนี้นะคะ เวลาเจอกัน เจอหน้ากัน คุยกันนะคะ คลี่คลายเป็นไปได้ดีด้วยท่าทางน้ำเสียงและแววตา แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสื่อสารผ่านโลกออนไลน์นะคะ ผ่าน ผ่านโซเชียลนะคะ มือถือลูกโลกอยู่เห็นไหม ไม่ว่าจะคุยผ่านไลน์ผ่านกล่องข้อความใน Facebook หรืออะไรก็ตามนะคะ มีโอกาสที่จะสื่อสารและผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือจะทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายได้มากทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะคุยหวานๆ คุยด้วยความคิดถึงเสน่หากัน คุยไปเลยค่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าคุยเรื่องปัญหาเมื่อไหร่อย่าใช้โซเชียลเนาะ ให้ ให้จับเข่าคุยกันนะ ให้เจอหน้าเจอตากันจะดีกว่านะคะ The Star นะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่ วันนี้นะคะ ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ เอ่อ บอกอธิษฐานนะคะ ถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือว่าขอขมากรรมนะคะ ขอขมากรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามนะคะ หรือขมากรรม อ่า พันธสัญญาอะไรใดๆที่เราเคยมอบให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพันธสัญญาใดๆที่เราเคยผูกเอาไว้กับคู่ครองคนเก่าๆนะ ขอให้หลุดขอให้คลายนะคะ ขอให้คลายออกจากกัน แล้วก็ขอให้ได้มีได้พบพบความรักครั้งใหม่ที่ราบรื่นนะคะ เหมือนกับว่าจะมีใครบางคนรออยู่ในอนาคตนะคะ มีแสงแห่งความหวังเนาะ สตาร์นะ เป็น อ่า ผู้ชายมีเสน่ห์นะคะ เป็นผู้ชายมีเสน่ห์แล้วก็ ดูดีในทุกๆวงสังคมอะนะคะ ค่อนข้างโดดเด่น แต่ว่าคุณน่ะ เซฟตัวเองเยอะนะคะ อ่า ป้องกันตัวเองสูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเปิดโอกาสนะมี มีใครบางคนรออยู่ แต่ว่า อาจจะมีเรื่องของความบาดเจ็บแต่หนหลังนะคะ ที่ทำให้เราปกป้องตัวเองมากเกินไป เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนั่นเองนะคะ เอาล่ะก็ ในสัปดาห์นี้นะคะ หมดลงแล้ว ถ้าชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์และ Subscribe เอาไว้นะคะ ที่ Channel ตำหนักดวงนะคะ และมีเพจที่ชื่อว่าทิพวารีราชินีพระจันทร์ ติดตามข่าวสารของอ้นกันได้ที่นั่นนะคะ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ใครที่อยากจะเข้ามา พบปะพูดคุยนะคะ ตรวจสอบดวงชะตาส่วนตัวมาที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ E M M Y B E A U T Y นะคะ มีค่าครูเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ